สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ หรือมีนาสะใภ้ตุรกีนั่นเอง ช่วงนี้อกสั่นขวัญแขวนกับแฮกเกอร์ถูกปะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขนมปังตัวนี้กินกันก่อนค่ะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะ วันนี้มีนาทำสมิทค่ะ สมิทสัญชาติตุรกีกิน ถ้าใครๆเป็น เอฟ ซี เก่านะ จะรู้ว่ามีนาเคยทำแล้วสองรอบ แต่เป็นวิดีโอที่แบบเก่ามากอะ่ะ เป็น อี พี ที่แบบ สิบยี่สิบ กว่าๆ วันนี้ค่ะเกิดอยากกินเลยมาทำอีกรอบ เพราะว่าลูกชายก็เบื่ออาหารด้วย จะบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นสมิทที่ค่อนข้างจะกรอบนอกนุ่มหนึบ เหนียวใน บอกเลยว่าอร่อยเป็นสมิทที่มีเสน่ห์ เป็นขนมปังสัญชาติตุรกีที่มีเสน่ห์อยากให้ทุกๆคนลองนะคะ ใครมาตุรกีไม่กินสมิทถือว่ามาไม่ถึง แล้วจะบอกว่าสมิทเนี่ยมันดิ้นได้สูตรอะลองไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วย หรือ ย้ายไปช่องใหม่มีนากันเพื่อกันแฮกเกอร์ คือแล้วแต่นะคะ ใครอยากไปก็ไป เดี๋ยวมีนาจะแปะไว้ให้ว่าชื่ออะไรนะคะ ไปเริ่มทำกันค่ะ
วันนี้เกิดอยากกินขนมปังสัญชาติตุรกีนะคะ ส่วนมากมีนาจะทำเพราะความอยากกิน จะเป็นนมอุ่น นมอุ่นค่ะ นี่เป็นแบบครึ่งถ้วยตวงนะ อย่างที่บอกเพราะว่าไอ้ตัวหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีนาจะเอาไว้ตวงแป้ง ไม่อย่างนั้นมันจะเปียก ขี้เกียจมานั่งเช็ค อ่ะ นมอุ่นนะคะ เนี่ยนมมีนาร้อนเกิน ควันขึ้นเลย เดี๋ยวจะผสมนมเย็นลงไปด้วย นมอุ่นนะคะหนึ่งถ้วยตวง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นแบบครึ่งถ้วยตวง มีนาจะใส่ไปสอง ขอเทส มันอุ่นเกิน นมอุ่นหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำเต้าหู้ก็ได้นะ ถ้าแพ้นมอ่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นน้ำธรรมดานะคะ ถ้าใช้เป็นน้ำธรรมดานะ จะได้ขนมปังที่มีเนื้อแข็ง แข็งและแห้ง นี่เป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าใช้น้ำธรรมดา น้ำตาลทรายใส่ไปสาม มีนาอยากให้สมิทเขามีรสชาติจริงๆสามเนี่ย สมิทเขาไม่มีรสชาติหรอก ใส่ไปสี่เลยก็ได้ สี่ช้อนชา ยีสต์ค่ะเหมือนเดิม ยีสต์ผงนั่นแหละ สองช้อนชา มีนาเนี่ยใช้ Active Dry Yeast นะคะ อย่างที่บอก ใครที่ซื้อไปแล้วที่เพจนะคะ Active อ่า Active เนี่ยค่ะ เขาจะละลายได้ในน้ำ เขาจะโรยกับแป้งโดยตรงไม่ได้ แต่ว่าถ้าใครเขียนว่า Instant นะคะ Instant Dry Yeast ก็คือ Instant Hamur Mayası นั่นเอง สามารถโรยไปกับแป้งก็ได้ หรือว่าผสมน้ำก็ได้ แต่ส่วนมากมีนาผสมน้ำหมดแหละ คือถนัดแบบนี้ไม่ถนัดแป้งก่อน ไม่มีอะไรมีแค่นี้ จริงๆ ไม่ใช้มือนวดด้วย ใช้ช้อนคนๆเอา เพราะว่าสมิทตุรกีเนี่ยค่ะ เขาจะเป็น อ่า เขาจะเป็นขนมปังสัญชาติตุรกี เป็นขนมปังที่ไม่ใช่ขนมปังนุ่ม เป็นขนมปังเหมือนขนมปังธรรมดาธรรมดา อ่า หนึบหนึบเหนียวเหนียว แต่บอกเลยว่ากินเช้าเช้ามีเสน่ห์มาก เป็นขนมปังที่มีเสน่ห์ในตัว คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่แป้งค่ะ แป้งนี่จะบอกว่าใครจะผสมแป้งข้าวโอ๊ตลงไปก็ได้ ผสมแป้งอัลมอนด์ลงไปก็ได้ แต่ว่าเผอิญบ้านมีนาเขากินนะนะ มีนาก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดา ต้องชั่งให้ไหม ตัวนี้ไม่ต้องชั่ง มันคือขนมปังธรรมดาธรรมดา จะบอกว่าเป็นสูตรแม่บ้านธรรมดาธรรมดาค่ะ คือใส่ไปนวดแป้ง เท่าที่พอเรารับได้ เป็นพอ เราต้องเรียนรู้นะคะ เรื่องพวกนี้ในการทำแป้งเหมือนกับพวกยุโรป เหมือนพวกแม่บ้านฝั่งยุโรปอะไรพวกนี้ค่ะ พวกคุณยายคุณป้าเวลาเขาทำเขาก็ไม่มานั่งชั่งกัน ลองทำดูนะคะ แต่ว่าถ้าทำขายทำเป็นขนมปังนุ่มเนี่ย ใช่มันอาจจะมีความเป๊ะ มีนาไม่เถียง อันนั้นนะชั่งให้ได้ แต่ตัวเนี้ยไม่ขอชั่ง สองถ้วยตวงแล้วนะคะ แป้ง แล้วก็เกลือ เกลือป่น เกลือป่นทุกๆคนจะเห็นว่ามีนาชอบตวงแบบนี้ มันชินนะคะ เกลือป่นเนี่ยใส่ไปเลย หนึ่ง หรือ อ่ะ หนึ่งช้อนชาครึ่ง ผสมแป้งโฮลวีตได้ค่ะ จริงๆอะผสมแป้งไรก็ได้นะ อะไรที่เป็นธัญพืช จะบอกเลยว่าขนมปังจะขึ้นช้า เนื้อขนมปังจะแน่นและหนึบ แน่นกว่าแป้งขนมปัง มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ แต่ว่าถ้าใครอยู่เมืองไทยสามารถหาแป้งขนมปังได้ใช้แป้งขนมปังก่อน และใช้แป้งอเนกประสงค์เป็นตัวเลือกสุดท้าย เพราะว่าจะบอกว่ายังไงดีอะถ้าเป็นพวกมือใหม่เนี่ยค่ะ แป้งขนมปังเนี่ยจะสามารถช่วยให้ขนมปังมีความนุ่มเหนียวและยืดหยุ่นได้ดีกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ อ่ะ แป้งมันจะเหลวเกินประมาณนี้ มีนาจะใส่เพิ่ม ไปอีกประมาณครึ่งถ้วยตวง แต่ไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ย ยังไม่ถึง ทำไมงวดนี้ไม่ใส่น้ำมันคะ อยากได้เนื้อขนมปังที่ค่อนข้าง จริงๆตัวสมิทที่เขาขายข้างทางเคยกินไหมคะ ขายข้างทางอ่ะ มันจะเป็นสมิทเนื้อแข็ง อ่า เปลือกนอกแข็ง เนื้อในแห้งและหนึบ อยากได้แบบนั้น แต่ว่าถ้าเราอยากได้เป็นสมิทนม ที่เปลือกนอกหนึบเหนียว ข้างในมีความนุ่ม เราใส่น้ำมันหรือว่าใส่เนยละลายลงไปได้นะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะอ่ะ อันนี้คือมันอยู่ที่เนื้อขนมปังแบบไหนที่เราอยากกิน อันนี้ไม่มีคนสอนนะจ๊ะ บอกเลย มันดิ้นได้ค่ะ สูตรทุกอย่างมันดิ้นได้ มันอยู่ที่เรา คือถ้าเราทำเป็นนะ ถ้าเราทำแบบดูแป้งเป็นแล้ว ใครที่เป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะ บอกเลยว่าคลิปมีนาเนี่ยดูเรื่อยๆ ดูเพลินๆ แต่ว่าเวลาช่วงเมาท์มอยเนี่ย มันจะมีแบบสาระสาระ สาระสาระแฝงอยู่บอกเลยนะ มันจะมีแบบเคล็ดลับเคล็ดลับอะไรที่เขาไม่ค่อยบอกกันอะแฝงอยู่ เนี่ยค่ะ คนให้มันเข้ากัน น่าจะใช้แป้งสองถ้วยตวงครึ่ง แป้งร่อนไหม แป้งไม่ร่อน ถ้าทำขนมปังไม่เคยร่อนแป้ง ถ้าใครอยู่เมืองนอกนะคะ หรือว่าอยู่ในประเทศที่แป้งขนมปังกับแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ย มันใกล้เคียงกัน สามารถแยกกันออกได้ยังไง ดูที่โปรตีนของแป้งนะคะ แป้งขนมปังเนี่ย โปรตีนเขาจะประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ย โปรตีนประมาณ เก้า เก้าถึงสิบ แปด เก้า สิบ อะไรอย่างเงี้ย จะแยกกันได้ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ มีนาเสร็จแล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้เองค่ะ สมิทมันเป็นขนมปังที่ไม่ซีเรียส แต่ว่าถ้ามันเป็นอ่าคนขายที่ร้านเขาจะนวดเครื่อง แต่เราทำเองกินเองที่บ้านค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อประมาณนี้นะ เนี่ยมันจะหนึบๆหน่อยนึง เรียบร้อย พักแป้งโลด พักแป้งเลยค่ะ เนี่ยเขาจะหนึบหนึบ เนื้อแป้งจะได้แบบนี้ค่ะ หนึบหนึบนิดนึง หนึบแต่ไม่มาก ใครอยากเพิ่มแป้ง นวดให้เขาไม่ติดมือไม่ติดเคาน์เตอร์ก็ได้ แต่ว่ามีนาทำแค่นี้ มันไม่ได้เหลวนะ มันแค่หนึบหนึบ ถ้าอยากได้เนื้อขนมปังที่แข็ง ต้องเติมแป้งลงไปอีก แต่ว่ามีนาอยากได้หนึบ แต่ว่าไม่ใช่เนื้อขนมปังข้างในที่มันแห้งซะทีเดียว ก็เลยจะได้แบบนี้ เดี๋ยวจะเอามือทาน้ำมันนิดนึงนะคะ จะเป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชก็ได้ เพื่ออะไร เดี๋ยวทาแป้งหน่อยนึง เวลาไอ้นี่แล้วเขาจะได้ไม่ติด ทาอ่างผสมแล้วอะ เวลาขนมปังเขาขึ้นอะเขาจะได้ไม่ติด พับเขาหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแหละ ไหนๆก็จับแหละ รวบซะหน่อย มันชินไง มันชิน ยิ่งนวดเยอะนะคะ เนื้อขนมปังข้างในจะยิ่งนุ่ม อันนี้เป็นเทคนิคนะ แต่มีนาไม่นวด เพราะมีนาอยากได้เนื้อขนมปังข้างในอ่ะ ที่มันไม่ค่อยนุ่ม ที่มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบ มีนาอยากได้แค่นั้น วาง พักแป้งค่ะ หาอะไรปิด ปิดไว้งี้ค่ะ รอให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่า ประมาณ สี่สิบห้า นาที ถ้าเป็นเมืองนอกอาจจะสองชั่วโมง เพราะช่วงนี้หน้าหนาว แล้วเดี๋ยวมาดูกัน มีนาพักแป้งไว้นานมากอะได้แค่นี้แหละ ลูกก็ตื่นแล้ว คนที่บ้านก็ตื่นแล้ว เขาก็ขึ้นได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็เอาแค่นี้ แต่ว่าถ้าใครสามารถรอจนแป้งเขาขึ้นเป็นสองเท่าได้นะคะ รอ ตัวของมีนาเนี่ยเขาขึ้นแค่เท่าเดียว ขึ้นเท่าเดียวก็เท่าเดียวก็เอาเท่านี้ละค่ะ ถ้าทุกๆคนเห็นนะ เขาจะเหลวแบบติดมือ เราก็จะแก้ได้โดยการโรยแป้งค่ะ โรยแป้งไปเยอะๆ แป้ง โรยแป้ง แป้งนวลเนี่ย มีนาจะพูดว่าแป้งนวล แป้งนวลคืออะไร คือแป้งที่เราเอามาทำขนมปังนั่นแหละค่ะ โรยไปเยอะๆหน่อยนึง แต่ก็ไม่ใช่เยอะมากขนาดนั้น จับเขารวบ จะบอกว่าคนที่มีกลิ่นยีสต์แรงนะคะ หนึ่ง คือพักแป้งนานเกินไป สอง คือพักแป้งในที่ที่อากาศร้อนเกินไป ตัวยีสต์เนี่ยเขาเลยทำให้มีอากาศ แก้ได้ยังไง เอาออกมานวดค่ะ หลังจากพักแป้งขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ นวดประมาณหนึ่งนาที ไล่ฟองอากาศเขา ก็จะทำให้ลดกลิ่นยีสต์ได้ แต่ของมีนามันไม่มีกลิ่น โรยแป้งนิดนึง จะตัดแป้งค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้สักกี่อัน ได้ไม่เยอะหรอก เอาเป็นอย่างนี้เลยละกัน เอาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะ มีนาก็จะตัดเป็น แปดชิ้น แปดชิ้นค่ะ เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆ แป้งเขาจะนิ่ม นิ่มมาก คือถ้าเขานิ่มอย่างเงี้ย แปลว่าเดี๋ยวเนื้อในเขาจะนิ่ม อันนี้เรื่องจริง แต่ว่าถ้าแป้งใครแข็ง ขนมปังออกมาแข็งเป็นเรื่องปกติ จะบอกว่าเมื่อวานไปโพสต์ในเพจมา มี มีเรื่องอัดอั้นตันใจ มีนามีเพจใช่ไหม เพจ mine สะใภ้ตุรกีนี่แหละ มีเรื่องอัดอั้นตันใจกับเพื่อนบ้านไปโพสต์มา แม่ตอบกันมาไวไวตอบกันเยอะด้วยนะ เป็นร้อยเลยนะคะ ตอบร้อยกว่าข้อความ ไม่เหมือนกับตอนส่งการบ้านนะ แต่มีนาดีใจนะที่ทุกๆคนแบบใส่ใจอ่ะ มันเหมือนว่ามันไม่โดดเดี่ยว ขอบคุณนะคะ ดีละดีละ ดีแล้วแหละ พอได้ระบายนะ แล้วก็แบบมีหลายคนพูดเรื่องบางเรื่องขึ้นมาทำให้เราก็ได้คิดไงคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคลึงเป็นยาวๆ แต่แป้งเนี่ยจะต้องเอาออกหน่อยนึงนะ คลึงเป็นยาวๆ ทุกอันเลยเดี๋ยวคลึงเป็นยาวๆก่อน ประมาณสามสิบเซน มาค่ะ ประมาณขนาดไหน ประมาณสองคืบนะคะ ประมาณสองคืบหรืออ่ะสามสิบห้าเซนก็ได้ เนี่ย มันที่ซิลิโคนมันมีพอดี เนี่ยประมาณสองคืบค่ะ หรือใครอยากให้ยาวกว่านี้ก็ได้ แล้วทำยังไง เอาสองอันเนี่ยค่ะ มาประกบกันตรงปลาย แล้วก็หมุนเขาเท่านั้นเอง หมุนหมุน ทำเป็นแบบเนี้ย ทำเป็นเกลียวเท่านั้นเองค่ะ ทำเป็นเกลียว ทำเป็นเกลียว แล้วเราก็หมุน เอามือข้างเนี้ยค่ะ หมุนไปข้างบน เอามือข้าง ข้างขวาเนี่ย เอามือข้างขวา เดี๋ยวหมุนไปข้างบน เอามือข้างซ้ายหมุนมาข้างล่าง เขาก็จะเป็นเกลียว เป็นเกลียวเสร็จเราก็เอาตรงปลายเนี่ยค่ะมาประกบกัน ตรงปลายเนี่ยทำยากสุดแหละ พอเอามาประกบกัน ประกบกันยังไงก็ได้ คลึง เนี่ยของมีนาก็จะขาดทุกทีแหละ มีนาจะตายตอนเนี้ย ตกมาตายนี่เรื่องจริงนะ อ่ะ ก็จะได้เป็นสมิธแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทำแบบนี้ทุกอันเลยนะ ทำให้ดูอีกอันนะคะ คลึงเป็นยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสองคืบ คือแล้วแต่ใครอยากได้ใหญ่ได้เล็ก แล้วก็ม้วน ม้วน ม้วนหรือหมุนก็ได้เนี่ยค่ะ เท่านี้เอง อยากให้เป็นเกลียวมากก็บิดเขาค่ะ บิดแต่ไม่ต้องบิดมากเดี๋ยวมันจะขาด แล้วก็ปิดปลาย เท่านั้นเอง เสร็จแล้วคลึง ได้เป็นอันที่สอง วางไว้ โอ้ได้สี่อันพอดี สิ่งสำคัญของสมิทนะคะก็คือ จะใช้ไซรัปของอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศนะ หาเป็นไซรัปของอะไรก็ได้ อันนี้มีนาใช้ขององุ่น เขาเรียกน้ำเชื่อมองุ่นนะคะ หรือว่าใครจะมีแอปเปิ้ล ใครจะมีเอ่อน้ำเชื่อมผลไม้อย่างอื่นก็ได้ ใครไม่มีใช้น้ำผึ้งได้ค่ะ ใช้ประมาณเท่าไหร่ <coughs> หนึ่งช้อนโต๊ะถึงสองช้อนโต๊ะได้ค่ะ เราจะเอาแค่สี สีกับกลิ่น ผสมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ให้มีความเจือจาง ลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวง เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นที่สำคัญคืองาค่ะ งาเนี่ยขาดไม่ได้เลย งาเนี่ยปกติต้องใช้งาคั่วแล้วนะ สีจะสวย แต่ว่ามีนาไม่มี มีนามีแต่งาไม่คั่ว งาไม่คั่วกับงาคั่วปนกัน เพราะฉะนั้นเทลงไปเลยค่ะ และ มันไม่พอหรอก เนี่ยมันไม่พอหรอก คือเราจะใส่ flaxseed ลงไปผสมก็ได้ ใช้ธัญพืชอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ลงไปผสมได้หมด มีนาจะใส่ flaxseed ลงไปด้วย เพราะว่ามันน่าจะไม่พอ เนี่ยค่ะ flaxseed ของมีนา flaxseed คืออะไร คือธัญพืชชนิดหนึ่งค่ะ ใส่ไปได้เลย จะเป็นเมล็ดดอกทานตะวันนะคะ จะเป็นถั่วป่น จะเป็นเอ่อข้าวโอ๊ต ได้หมดค่ะ ถ้าอยากใส่ อยากใส่อะไรใส่เลย เนี่ย แต่ตัวนี้มีนาไม่ใส่ ลูกมีนาไม่ชอบ เอาถาดเนี่ยนะคะ ตอนนี้ถาดเนี่ย เราทาน้ำมันไว้หรือไม่ก็ทาเนยนะคะ ถาดที่จะลองอบอะ่ะ หรือวางด้วยกระดาษไข ตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาขึ้นนะ ไม่ต้องรอขนมปังขึ้นนะคะ เอามาจุ่ม จุ่มในน้ำเชื่อมเนี่ยค่ะ น้ำไซรัปที่เราไอเนี่ย ถ้าใครไม่มีใช้อะไรอย่างที่บอกใช้น้ำผึ้งผสมน้ำได้ ใช้ไข่แดงค่ะ ผสมน้ำได้ เสร็จแล้วเราจุ่มลงไปในนี้เลย จุ่มลงไปในงา คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน นี่เท่านี้เอง เสร็จแล้วพอเขาเปียกนะ เขาจะดึงได้ เขาสามารถดึงได้ค่ะ เขาจะวงจะกว้างกว่าเดิม เนี่ยค่ะ เขาดึงได้ไม่ต้องกลัวนะ เขาดึงได้ เอาไปวางโลด จุ่มน้ำเชื่อมองุ่นอย่างเงี้ยค่ะ จุ่มเพื่อเอาสีเนี่ยแล้วเขาดึงได้ด้วยนะ เสร็จแล้วมาจุ่มงา จุ่มงาหรือธัญพืช มองไม่เห็น ลืม แล้วก็ดึง เขาดึงได้ค่ะ อยากได้วงกว้างขนาดไหน คือไม่ต้องดึงมากไง เขาจะคลายตัวเขาจะดึงได้ อร่อยนะ บอกเลยค่ะ นี่นะคะ มีนาได้สี่อัน ทุกคนจะเห็นว่ามีนาได้สี่อันนะ คือเราสามารถดึงวงให้กว้างได้ ทำวงเล็กได้ ทำวงกว้างได้แล้วแต่ ถ้ามีเวลานะคะ ทำได้สองกรณี สองกรณีนะ ก็คือหนึ่ง หาอะไรคลุมไว้ พักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วอบ แต่มีนาไม่มีเวลาแล้ว มีนาจะอบเลยที่ไฟ สองร้อย องศานะคะ ไฟ สองร้อย องศา แล้วก็ เอ่อ เปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้กับเตาอบธรรมดา อ่ะ หม้ออบลมร้อน ว่าจะอบให้ดูสักอันหนึ่ง แต่ว่าหม้ออบลมร้อนเนี่ย มีนายังไม่มีถาด ถาดอันเล็กๆสำหรับใส่ลงไป เดี๋ยวมีนาไปซื้อมาก่อน แล้วเดี๋ยวมีนาจะอบให้ดูนะคะ งวดนี้ขอผ่านไปก่อนนะ เออ แต่ว่าจะบอกว่าเนื้อเขาจะต่างกันยังไงสำหรับการพักแป้งกับการไม่พักแป้ง ถ้าพักแป้งเนี่ยจะได้เนื้อที่นุ่มและฟูกว่านี้ แต่ว่าถ้าไม่พักแป้งอบเลยจะได้เนื้อเหนียวเหนียวหนึบหนึบแน่นๆ เป็นเนื้อที่มีนาอยากได้ นี่คือ นี่คือทริคของแม่บ้านปกติเลยนะ ของมีนาเลยนะ จะบอกเลยว่าทริคแบบนี้ไม่บอกใครนะคะ แต่ว่าเผอิญจะมี เอฟ ซี ถามมาแหละ ก็เลยบอกมา อบเลยค่ะ ที่ไฟ สองร้อย องศาไม่พักแป้ง แต่ว่าถ้าใครจะพักแป้งก่อนสัก เอ่อ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะ หาอะไรคลุมไว้ก็ได้ หรือ ทำอย่างนี้เสร็จ แรปเอาไว้ค่ะ หาพลาสติกแรปใส่ตู้เย็นไว้เลย พอตอนเช้าดึงออกมาอบเลยค่ะ ไม่มีปัญหา อบเลยนะ เรียบร้อยค่ะ สมิทมีนาอบประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีอะ คือแล้วแต่ สมิทเนี่ยค่ะ ต้องอบมาสีเข้มๆนะ ยิ่งเข้ม เข้มกว่านี้ได้ยิ่งดี เขาก็จะออกมายังร้อนอยู่นะคะ จะกรอบค่ะ จะกรอบเลยแหละ อืม เดี๋ยวเรากินตอนอุ่นๆได้เลยค่ะ หรือทิ้งไว้ให้เย็น วิธีเก็บ วิธีเก็บก็คือ สามารถ ใส่ถุงเก็บเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ จะกินเอาออกมาอุ่น แช่ช่องฟรีซนะคะ ถ้าแช่ช่องฟรีซเก็บได้เป็นเดือน ถ้าแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเก็บได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าถ้าเอาไว้อุณหภูมิห้องเก็บได้ประมาณ สองถึงสาม วัน
เผื่อใครนะคะหาช่องมีนาไม่เจอนะคะ ไปที่ Facebook Page ได้เลยค่ะ ชื่อเดียวกันคือ mine สะใภ้ตุรกี ในนั้นจะมีข่าวสารอัปเดตตลอดเวลานะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวมีจะมีหลายคนถามว่าตอนเช้ามีนากินข้าวกับอะไร มีนากินขนมปังค่ะ ตัวนี้แหละค่ะวันนี้อบสมิทนะคะ ดีๆ กินกับอะไร มีชีสค่ะ ชีสนะคะ แล้วก็มีแยม ตัวนี้เป็นแยมแอป